ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการทักทายทำนายทายทักเสี่ยงทายไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีกันนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมทำการดูดวงด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียวไม่มีทีมงาน ไม่มีผู้ช่วย ไม่มีแอดมิน และไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้น และผมไม่ได้รับสอนนะครับ และสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อหาใครก่อนทั้งสิ้นนะครับไม่มีการติดต่อหาใครก่อนทั้งสิ้น ไม่มีการชวนทำบุญ ไม่มีการขอผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น สมัยนี้มีอะไรแปลกๆมากมายวิธีเอาตัวรอดคืออย่าเชื่อใจคนง่ายๆ อย่าโอนไวอย่าใจอ่อน และอย่าโอนเงินให้ใครนะครับ โอเคครับ มาเริ่มเข้าเนื้อหาดูดวงกันเลยนะ วันนี้เราก็จะมาทำนายทายทักกันแบบเสี่ยงทาย random ไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับ การเสี่ยงทายนี้โดยปกติผมก็จะใช้ไพ่ทาโร่หนึ่งสำรับหรือสองสำรับ แล้วแต่ความเหมาะสมของเนื้อหา ซึ่งวันนี้ผมจะใช้ไพ่หนึ่งสำรับนะครับ การเสี่ยงทายวันนี้เราจะมาทำนายทายทักกันในหัวข้อเบาๆสบายๆเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ไม่มีพิษมีภัยดูได้ทุกท่านเช่นเคยนะ ในหัวข้อที่ว่า ใครบางคนรักคุณมากและกำลังคิดจะมาเซอร์ไพรส์คุณ เออ น่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ น่าสนใจอีกเช่นเคยใครบางคนรักคุณมากและกำลังคิดจะมาเซอร์ไพรส์คุณ การทำนายทายทักการเสี่ยงทายนี้ผมจะทำนายไปตามแนวทางสากลนิยมเนื้อหาตามตำราสากลนะครับ ผมไม่ได้มีพลังวิเศษแต่อย่างใดนะ และทุกคำทำนายนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ รับชมเพลินๆเป็นแนวทางได้นะครับนะ การเสี่ยงทายนี้จะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ ลองมารับชมกันดูนะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้คุณนะครับ วันนี้คุณได้ไพ่ โหหนึ่งดาบ ความตั้งใจมุ่งมั่น Ace of Swords หนึ่งดาบถ้าเป็นฝั่งคุณนะ ตอนนี้คุณกำลังมุ่งมั่นอยากทำอะไรสักอย่างหรือหลายอย่าง คุณมีโปรเจกต์ใดๆที่อยากทำอยู่หรือไม่อ่าอยากปั้นธุรกิจใดๆ หรืออยากมีกิจการใดๆเป็นของตัวเอง แม้แต่ความตั้งใจที่จะเคลียร์ธุระต่างๆ ความตั้งใจดีในการดูแลครอบครัวใดๆ อันนี้คือความหมายฝั่งคุณ และถ้าเป็นความหมายฝั่งเขาหมายความว่ามีใครบางคนกำลังรักคุณอย่างตั้งอกตั้งใจนะ รักคุณอย่างตั้งอกตั้งใจแปลว่าเอาจริงรักจริงหวังแต่งอยากมาคบหาอะไรประมาณนี้ แต่จะพัฒนาได้แค่ไหนเขาเป็นใครแล้วทำไมต้องรักคุณขนาดนี้เดี๋ยวให้ไพ่ใบต่อไปมาขยายกันนะครับ อืม ความตั้งใจดีมาแล้วไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณฝั่งเขาถือว่าดีทั้งสิ้น พลังงานสามารถสลับฝั่งกันได้นะครับ ดูเป็นข้อมูลนะครับ เสี่ยงทายนะครับ จะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ อะไรที่มันดีอะไรที่มันเกิดขึ้นแล้ว หรือกำลังจะเกิดขึ้นน้อมรับไว้พิจารณาไว้เป็นแนวทางในการใช้ชีวิตนะครับ โอ้โหอัศวินเหรียญ Nine of Pentacles เขามาแน่ คนคนนี้จะมาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้คุณ เขารักคุณ เขามีใจให้คุณ และมีโอกาสที่จะมามอบสิ่งดีๆให้คุณ ไม่ว่าจะเป็นด้านความสัมพันธ์ที่ดีนะ ให้ความรู้ ให้คำแนะนำ เอาโอกาสดีๆมาให้ แม้แต่การให้ support สนับสนุนด้านการเงิน การสนับสนุนด้านการเงินต้องบอกก่อนนะว่าไม่ใช่ว่าเขาจะมาเลี้ยงดูคุณนะครับ แต่หมายความว่าเขาอาจจะมาอุดหนุนคุณ ถ้าคุณค้าขายเขาก็จะเป็นลูกค้าที่ดี ซื้อคุณเยอะอะไรแบบนี้ ถ้าคุณไม่ได้ค้าขาย ถ้าคุณทำงานประจำหรือทำงานอื่นๆ เขาจะมาช่วยเหลือคุณในด้านอื่นๆ อะไรก็แล้วแต่ที่ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวเงินเสมอไปนะครับ การเข้ามาทำดีด้วยจากน้ำใสใจจริงอะไรก็แล้วแต่คนคนนี้เข้าหาคุณแน่นอน และเขามีแผนที่จะมาเซอร์ไพรส์คุณแน่ๆเลย เออ จะมาเซอร์ไพรส์อะไร เดี๋ยวเราจะดูเท่าที่ดูได้นะ เออ จะไม่เจาะลึกเกินไป เพราะเดี๋ยวจะไม่เซอร์ไพรส์ <laughs> นะ เขาอยากมาเซอร์ไพรส์คุณ เราไปแอบดูนิดนึง ไปแง้มดูนิดนึงว่าเขาคิดอะไรอยู่ อ่า โห อัศวินดาบ ใจร้อนนะคนเนี้ย เมื่อกี้เป็นอัศวินเหรียญแล้วเป็นอัศวินดาบ หรือจะเป็นสองพลังงานสองคน แต่เอาเป็นว่าบริบทนี้เราทำนายเป็นคนเดียวกันไปก่อนนะครับ หมายความว่าเขาจะมาให้ประโยชน์คุณด้วย มาสนับสนุนคุณด้วย และเขามีความใจร้อนอยากเข้ามาหาคุณโดยเร็วพลันด้วยประมาณนี้ คนคนนี้ใจเต้นเร็วใจเต้นรัวแล้วว่าจะเข้าหาคุณยังไงอยากได้คุณเป็นแฟนใจแทบขาดอะไรแบบนี้ มีโอกาสจะเข้าหาคุณเพื่อทำเซอร์ไพรส์คุณเร็วๆนี้ เขาจะเซอร์ไพรส์อะไรคุณ เขาเป็นใคร เอางี้ดีกว่า เออ เขาเป็นใคร รู้จักกันหรือยัง รู้จักกันแล้ว The Empress เขาเป็นคนที่มองคุณในแง่ดีมาก เป็นคนที่ชื่นชมคุณอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนกัน คนรู้จัก หรือใครก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตคุณอยู่ ย้ำว่ารู้จักกันแล้ว เพราะเขาค่อนข้างรู้จักตัวตนของคุณ เขาชื่นชมคุณมาก เขามองคุณว่าคุณเป็นระดับ Empress เลยนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายผู้หญิงดูได้หมด นี่คือพลังงานรวมนะครับ ในสายตาเขาเนี่ยเขามองว่าคุณเลิศเลอ perfect ต่อให้คุณจะถ่อมตัวว่าโอ้ยฉันก็ไม่ได้มีอะไรดีมากมายหรอก อันนั้นคุณมองตัวเอง แต่คนอื่นมองมาเขามองคุณเลิศเลอมาก คนคนนี้มีความเกี่ยวข้องกับคุณมีโอกาสที่จะรู้จักกันจากผู้ใหญ่แนะนำมาหรือเจอกันจากงานมงคลแล้วก็ชื่นชมคุณมากกิริยาอาการวาจาน้ำเสียงของคุณสุภาพไพเราะอ่อนหวานเข้าหูเข้าตาเข้าแบบนี้เขาปลื้มคุณตั้งแต่แรกพบนะครับกรณีที่เป็นคุณสุภาพสตรีเสี่ยงทายได้ใบนี้ก็คุณจะมีฐานะที่ดีขึ้นโดยลำดับได้รับการยกย่องได้รับเกียรติได้รับการเชิดชูมีโอกาสเข้าสังคมไฮโซแบบนี้ถ้าคุณผู้ชายเสี่ยงทายหยิบได้ใบนี้หรือว่าได้มาดูคลิปนี้ตอนนี้คุณผู้ชายมีโอกาสเป็นดวงนารีอุปถัมภ์นะครับจะมีโชคดีจากการคบหาสุภาพสตรีย้ำอยู่เสมอว่านารีอุปถัมภ์ไม่ใช่อยู่เฉยๆให้ผู้หญิงเลี้ยงนารีอุปถัมภ์คือคบหาสุภาพสตรีแล้วจะมีโชคดีเข้ามาแบบนี้เออประมาณนี้เลยและความหมายเพิ่มเติมของใบนี้ถ้าคุณที่มีคู่แล้วมาดูคลิปนี้ถึงตอนนี้นะครับ คนที่มีคู่แล้วมีโอกาสตั้งครรภ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณสุภาพสตรีมีโอกาสตั้งครรภ์หรือคุณสุภาพบุรุษที่ภรรยาของคุณมีโอกาสตั้งครรภ์ถ้ามีความพร้อมจัดไปมีโอกาสมีลูกแต่ถ้าไม่พร้อมป้องกันดีๆนะครับใบนี้ไพ่ตัวแม่ไพ่คุณแม่อะไรประมาณนี้เลยเออนะครับนะคุณเพียบพร้อมในสายตาเขามากๆเลย รู้จักกันแล้วคนกันเองเนี่ยแหละแต่อาจจะไม่ได้สนิทกันมากนักเออยังมีระยะห่างอาจจะเป็น friend zone กันอยู่หรือบางท่านคบหากันกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กแต่ยังไม่ให้สถานะกันแบบนี้ก็เป็นไปได้เขามองคุณดีมาก เขามองคุณดีมากและอยู่ในสายตาผู้ใหญ่ ราชินีไม้เท้าความสัมพันธ์นี้มีโอกาสที่จะได้รับการรู้จักกันจากผู้ใหญ่แนะนำมาจริงๆด้วยหรือพบปะกันจากงานมงคลดังกล่าวมีผู้ใหญ่เป็นคนกลางคอยเชื่อมประสาน มีความเป็นไปได้ด้วยว่าครอบครัวของคุณรู้จักเขาแล้วครอบครัวของเขารู้จักคุณแล้วต่างฝ่ายต่างรู้จักซึ่งกันและกันแล้วอะไรแบบนี้ในบางท่านนะไม่สามารถตรงทุกท่านนะครับการเสี่ยงทายจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้แต่ถ้าหากเกิดขึ้นแล้วรับไว้พลังงานแบบนี้มีโอกาสที่ผู้ใหญ่ฝั่งเขาก็ปลื้มคุณผู้ใหญ่ฝั่งคุณก็ปลื้มเขาอะไรแบบนี้ทั้งคุณและเขาต่างมีคุณสมบัติที่ดีเหมาะกับการที่จะเป็นคู่กันได้ถ้าต้องการเออไม่ธรรมดาเออพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับ คนกันเองที่รู้จักกันอยู่แล้วมีโอกาสที่จะรู้จักกันถึงครอบครัวแล้วในบางท่านด้วยซ้ำนะครับนะในบางท่านรู้จักครอบครัวกันแล้วถ้ายังไม่รู้จักทำนายว่าในไม่ช้านี้จะได้เจอครอบครัวซึ่งกันและกันเออ เขาจะมาเซอร์ไพรส์อะไรคุณ โอ้โหสิบถ้วย Ten of Cups โอ้ยินดีล่วงหน้าไพ่ครอบครัวสุขสันต์ความอุดมสมบูรณ์ออกมาก็ต้องทำนายอย่างแรกเลยเอาตามหน้าไพ่เลยครอบครัวสุขสันต์ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวโดยกำเนิดของคุณพ่อแม่พี่น้องหรือครอบครัวที่คุณคิดจะสร้างขึ้นโดยตัวเองสามีภรรยาแบบนี้ คำทำนายที่หนึ่งนะคุณคนโสดคุณมีโอกาสเจอคนดีๆเข้ามาสารภาพรักเข้ามาขอคบหาเข้ามาขอแต่งงานปุบปับเป็นไปได้สมัยนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับอย่าไปคิดว่าเฮ้ยอย่างฉันไม่มีใครมาจีบเลยไม่มีใครมาสนใจเลยอาจจะมีคนที่แอบชอบคุณอยู่เงียบๆคนกันเองใน friend zone หรือเพื่อนบางคนของคุณที่รักคุณอยู่เงียบๆเขาอาจจะรวบรวมความกล้ามาสารภาพรักคุณมาขอคุณแต่งงานแบบปุบปับเป็นไปได้นี่อาจจะเป็นการเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งอย่างแรกนะครับและอย่างที่สองคือคนที่คบหาดูใจกันอยู่แล้วเป็นแฟนกันอยู่แล้วหรือมีคนคบมีสถานะชัดเจนเป็นไปได้ว่าคนคนนี้อาจจะเซอร์ไพรส์คุณด้วยการขอแต่งงานคุณตามที่เราเห็นในหนังในภาพยนตร์จัดฉากสวยๆพาไปดินเนอร์พาไปอะไรแล้วก็อยู่ๆอาจจะมีการขอแต่งงานปุบปับฉับพลันจนคุณตั้งตัวไม่ติดหรืออย่างน้อยก็มีการมั่นหมายจับจองกันไว้ก่อนอันนี้กรณีที่เป็นคู่รักหรือว่าคนที่คบหานะครับและดังกล่าวไปแล้วว่าคนโสดก็อย่าประมาทไปนะอาจจะมีคนมาสารภาพรักคุณแบบปุบปับฉับพลันก็เลยก็เป็นไปได้ประมาณนี้แต่เอาเป็นว่าความรักความสัมพันธ์มีโอกาสมีความสุขแน่นอนกับไพ่สิบถ้วยใบนี้นะครับอืม พลังงานดีงามมากๆแล้วก็เออ โอ้โหสามถ้วย Three of Cups ความเฉลิมฉลองยินดีมาแล้ว ตามความหมายไพ่ดั้งเดิม original ของสามถ้วย ผู้คนชูถ้วยชโยโหร้องยินดีแบบนี้ ความเฉลิมฉลองเกิดขึ้นแน่ งานเฉลิมฉลองเกิดขึ้นแน่ ความยินดีเกิดขึ้นแน่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นความเฉลิมฉลองเล็กๆ หรืองานเฉลิมฉลองใหญ่โตมีโอกาสเกิดขึ้น สอดคล้องกับสิบถ้วยเมื่อกี้ มีทั้งสิบถ้วยทั้งสามถ้วย ความยินดีในด้านความสัมพันธ์เกิดขึ้นแน่ๆเลยนะครับ ประมาณนี้โอ้โห ไม่ธรรมดา จะมีความยินดีเรื่องอะไร เออ ไปแอบดูกันสักหน่อยสิ เออเออเออแอบดูหน่อยสิ โอ้โห Strength ไพ่น่ารักของผมออกมาอีกแล้ว ไพ่หญิงสาวแกร่งกับสิงโตเชื่องเชื่องนะครับ ไพ่ Strength ความหมายของใบนี้คือเรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่ายอย่างแรกนะ ถ้าคุณที่ไม่ได้คาดหวังเรื่องความสัมพันธ์นะ ชีวิตคุณจะง่ายขึ้น ปัญหาจะได้รับการคลี่คลาย สิ่งต่างๆที่เคยเป็นปัญหาจะได้รับการแก้ไขหรือพบทางออกมีทางสว่างอะไรแบบนี้นี่คือความหมายที่หนึ่งและความหมายที่สองในด้านความสัมพันธ์แปลว่าคุณจะเจอคนที่ศีลเสมอกันจริตตรงกันบารมีทัดเทียมกันแต่เขาจะยอมคุณเออสิงโตเจ้าป่ายอมสยบให้หญิงสาวให้กอดแต่โดยง่ายล็อกคอเลยนะล็อกคอไว้เลยเจอคนแบบนี้อย่าปล่อยให้หลุดมือคุณเจอคนดีประมาณนี้คนคนนี้มีโอกาสที่จะยอมคุณมากต่อให้เขาจะแข็งแกร่งมาจากไหนไม่เคยยอมใครเลยแต่เขาจะยอมให้คุณและใบนี้ไพ่ Strength ยังโดดเด่นกับการเป็นคนราศีสิงห์หรือเดือนสิงหาคมก็เด่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเดือนเกิดเดือนที่เจอกันหรือเดือนที่เกิดเหตุการณ์ดีๆใดๆขึ้นก็แล้วแต่แล้วแต่บริบทของแต่ละท่านนะครับประมาณนี้โอเคมาดูกันต่อเลยนะครับ แล้วก็อืม ราชินีถ้วยโอ้ นอกจากเมื่อกี้ที่เขามองคุณดีระดับ Empress แล้วเขายังชื่นชมยกย่องคุณเขาอยากให้คุณไปเป็นคู่ครองของเขาคนคนนี้มีความอยากได้คุณเป็นคู่ครองอย่างแท้จริงหรือทำนายในฝั่งกลับกันได้ว่าเขาคนนี้ที่จะเป็นคนที่อ่อนหวานอ่อนโยนเหมาะที่จะเป็นคู่ของคุณนะครับอันนี้เราก็ดูตามบริบทของแต่ละท่านนะย้ำว่าการเสี่ยงทายไม่สามารถเกิดขึ้นกับทุกท่านแต่ถ้ามันเกิดขึ้นตามนี้แปลว่าคุณกำลังจะมีคู่กำลังจะมีคนที่น่าสนใจเข้ามาขอสานสัมพันธ์ขอความรักหรือแม้แต่มาทำเซอร์ไพรส์ดีๆเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ขอคบหาขอเป็นแฟนขอมั่นหมายขอแต่งงานอะไรแบบนี้คุณจะได้คู่ดีนะครับและกรณีที่คุณไม่ได้คาดหวังเรื่องคู่นะคุณจะได้โชคดีด้านอื่นแทนนะครับการเสี่ยงทายไพ่หนึ่งใบมีความหมายได้หลากหลายถ้าคุณไม่ได้คาดหวังเรื่องความรักความสัมพันธ์คุณจะมีโชคดีด้านอื่นแทนและถ้าคุณที่มีคู่แล้วมาดูคลิปนี้เสี่ยงทายได้ไพ่ชุดนี้วันนี้ทำนายได้ว่าคนที่มีคู่แล้วคุณจะมีความสุขกับคู่ของคุณยั่งยืนยาวนานเลยนะครับโอเคไปกันต่อนะแล้วก็อืม ใครบางคนรักคุณมากและเขาจะมาเซอร์ไพรส์คุณ เราจะไม่เจาะลึกมากว่าเขาจะเซอร์ไพรส์อะไร เพราะเดี๋ยวจะไม่เซอร์ไพรส์เอาเท่าที่ดูได้นะ โอ้โหเด็กถือถ้วย น่ารัก เอ้ย คุณกับเขาเป็นคู่ที่น่ารักอะ ราชินีถ้วยกับเด็กถ้วย มีความมุ้งมิ้งงุ้งงิ้งแล้วก็เรียกว่าจริตตรงกันมาก มีความชอบไม่ชอบเหมือนกันมาก นิสัยเข้ากันได้สุดๆนะครับ ถ้าคนหนึ่งอยากได้อะไรอีกคนหนึ่งจะหามาให้โดยทันใจเลย แล้วก็เรียกว่าเนี่ยเนี่ยอิงกับไพ่ Strength เมื่อกี้ แล้วก็ความเป็นราชินีถ้วยความเป็นเด็กถ้วย ไม่ว่าคุณกับเขาอาจจะมีความห่างกันทางอายุหรือไม่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับคำว่าอายุห่างอาจจะไม่ได้หมายถึงอายุแก่อ่อนกว่ากันจริงๆมากมายสักเท่าไหร่ อาจจะหมายถึงด้านความคิดก็ได้ ไม่ว่าอายุคุณจะต่างกันมากน้อยเพียงใดสำคัญคือคุณเข้ากันได้ เข้ากันได้แน่ๆเออ แล้วก็ ดังกล่าวไปแล้วว่ามีแนวโน้มจะมาเซอร์ไพรส์เรื่องความรักความสัมพันธ์ อืม โห The Moon เขาคิดถึงคุณมาก คิดถึงคุณสุดๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลากลางคืน คนทางไกลหรือเปล่าเนี่ย อยู่ห่างกันหรือเปล่า หรือบางคนเป็นคู่รักคู่แฟนที่ต้องมีเหตุจำเป็นต้องแยกกันอยู่คนละบ้านเออแยกย้ายกันไปทำงานอะไรแบบนี้ ถ้าเกิดเหตุการณ์ทำนองนี้นะ คู่รักคู่แฟนที่ตัวไกลกันต่างฝ่ายต่างแยกย้ายกันไปทำงานแบบนี้ไม่ค่อยได้เจอกันทำนายดีว่าในไม่ช้านี้คุณจะมีจังหวะดีๆในการกลับมาเจอกันหรือโยกย้ายมาอยู่ด้วยกันก็เป็นไปได้อ้าวจากความคิดถึงจะหายคิดถึงเร็วๆนี้แล้วนะครับ มาดูกันต่อนะ พลังงานดีงามวันนี้เข้มข้นเรื่อยๆ อย่างที่แนะนำอยู่เสมอนะครับว่าอยากให้ดูอยากให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบอย่ากดข้ามเพราะพลังงานดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อ ไม่เฉพาะเจาะจงเรื่องความรักความสัมพันธ์บางทีไพ่อยากจะบอกเราเรื่องอื่นด้วยก็ได้นะครับ แล้วก็โอ้โห หายห่วงหนึ่งถ้วยมาคุณได้ความสัมพันธ์ที่ดีแน่นอน คนโสดจะได้ความสัมพันธ์ใหม่ๆ ความรักครั้งใหม่ หรือย้ำเลยนะ บางท่านที่ยังไม่ต้องการความรักแบบคู่รักคู่แฟน คุณจะได้มิตรใหม่ที่ดี ได้กัลยาณมิตรที่ดี ได้ความสัมพันธ์ที่ดี หรือแม้แต่บางท่านเหอะ บางท่านที่ยังไม่อยากยุ่งกับใครเลย ฉันอยากทำมาหากินทำงานทำเงินก่อน คุณจะได้เพื่อนที่ดี คู่มิตรที่ดี ลูกค้าที่ดี หุ้นส่วนที่ดี เพื่อนร่วมงานที่ดีอะไรแบบนี้เอาเป็นว่าความสัมพันธ์ระดับบุคคลไม่ว่าจะเป็นสถานะใดก็ตาม ล้วนดีทั้งสิ้นในความเป็นหนึ่งถ้วยเราทราบกันดีอยู่แล้วว่ากันไปตามความหมายตำราสากลหนึ่งถ้วยคือความสัมพันธ์ใหม่ๆที่ดี ถ้าคุณไม่ต้องการความรักแบบคู่รักคู่ครอง คุณจะได้เพื่อนดีได้มิตรดี ถ้าคุณยังไม่อยากจะยุ่งกับใครมากมาย คุณอยากทำมาค้าขาย คุณอยากทำมาหาเงินก่อน คุณจะได้ลูกค้าดีหุ้นส่วนดี และแน่นอนที่สุด ถ้าคุณอยากได้แฟนอยากได้คู่ครองคุณจะได้คู่ครองที่ดีที่น่ารักแล้วแต่บริบทแต่ละท่านเลยนะครับไพ่หนึ่งใบความหมายหลากหลายมากการเสี่ยงทายแบบนี้ไม่สามารถให้ผลตรงกันทุกคนแต่สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้ประมาณนี้ความสัมพันธ์ดีๆเกิดขึ้นแน่นอนเออขอใบสรุปสักหนึ่งใบนะครับ ดูซิว่า สถานการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป คนคนนี้รักคุณมาก มีโอกาสจะมาเซอร์ไพรส์คุณบอกรักคุณขอคุณมั่น ขอคุณแต่งงานหรือขอเป็นแฟนดังกล่าว เราจะไม่เจาะลึกไปกว่านี้ เพราะเดี๋ยวจะไม่เซอร์ไพรส์นะ ไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมเอางี้ละกัน ขอหนึ่งใบส่งท้ายสวยๆไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมครับ โอ้โหราชาถ้วย สุดยอดไพ่คู่มาแล้ว วันนี้เมื่อกี้มีราชินีถ้วย แล้วปิดท้ายด้วยราชาถ้วย ความเป็นคู่กันสูงมาก คุณกับเขามีโอกาสเป็นคู่กันทางจิตวิญญาณตามความเชื่อ หรืออย่างน้อยที่สุดมีความเป็นกัลยาณมิตรสูงมาก ที่สามารถจะพัฒนาเป็นคู่รักคู่ครองคู่แฟนได้ อยู่ที่คุณกับเขาจะไปตกลงกันเองว่าจะคบหากันในสถานะใด ให้สถานะกันแบบใด หรือจะเป็นเพื่อนกันไปก่อน หรือจะปุ๊บปั๊บแต่งเลยแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยคุณจะมีโชคดีเข้ามาเร็วๆนี้แล้วรับไว้เลยนะครับโอเคครับ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่าน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ